ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ แต่กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับให้ราคา ห้าร้อยถึง สองพัน บาท นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด และ สองร้อยแปดสิบสอง นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อเผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสนะครับ นะเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะจะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ ครับนะฮะ รบกวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับคลิปของเราทำเป็นสองช่วงนะครับช่วงแนะนำและช่วงรับซื้อนะครับ นะฮะ ช่วงแรกเรามาดูช่วงแนะนำกันก่อนนะครับ วันนี้แนะนำนะจะมาแนะนำให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับทำความรู้จักกับลักษณะเหรียญหลังแบบนะครับ นะเหรียญหลังแบบนั้นนะครับ เป็นที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ โดยเฉพาะนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะฮะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้า นะครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ นะ ด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ นะด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ สังเกตดูนะครับเหรียญหลังแบบนะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับหนึ่งนะครับตัวหนังสือนะครับจะกลับกันเห็นไหมครับ นะจะกลับกันลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นที่สังเกตนะครับเป็นที่สังเกตนะครับตัวหนังสือจะกลับกันเห็นไหมครับ นะให้หัดสังเกตดูนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสม และเป็นที่นิยมนะครับเก็บสะสมนะครับ นะเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศ ปีพศสองพันห้าร้อยเช่นกันนะครับ นะ แล้วก็เป็นเหรียญหลังแบบเช่นกันนะครับ นะ ลักษณะตัวหนังสือนั้นนะครับจะกลับนะจะกลับเห็นไหมครับตัวอักษรและตัวหนังสือนะครับ นะ จะกลับนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับคำว่าสตางค์คำว่ายี่สิบห้าสตางค์และคำว่าประเทศไทยนะครับจะกลับกันนะครับ นะฮะ นี่คือลักษณะเหรียญหลังแบบนะครับ วันนี้จึงมาแนะนำนะครับให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะ ได้เรียนรู้นะครับได้หัดสังเกตนะครับเกี่ยวกับลักษณะเหรียญหลังแบบนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ นะ เห็นเหรียญซ้ายมือไหมครับเหรียญที่เรารับซื้อนะครับเป็นเหรียญอลูมิเนียมปอมปอนนะครับ นะเป็นเหรียญอลูมิเนียมปอนนะครับ นะ ที่มีเนื้อ สีเงินนะครับ นะครับ เหรียญขวามือนะครับเป็นเหรียญอลูมิเนียมปอนที่มีเนื้อทองเหลืองนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ลักษณะเหรียญ ขวามือนะครับเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับ นะเป็นเนื้อที่ ผลิตมานะครับ ด้วยโลหะ เป็นอลูมิเนียม นะครับสีทองเหลืองนะครับ ส่วนเหรียญซ้ายมือที่เราประกาศรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่ผิดเนื้อนะครับ นะที่ผิดเนื้อ นะครับ นะ วันนี้จึงมาประกาศรับซื้อนะครับ เฉพาะเหรียญอลูมิเนียมปอนสีเงินนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ ผมเคยได้ซื้อเข้ามาหนึ่งเหรียญนะครับเคยได้มาหนึ่งเหรียญ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ นะ แต่วันนี้นะครับ เราได้มาอีกหนึ่งเหรียญคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ จึงมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับจึงมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติม เผื่อพี่น้องนักสะสมท่านใดไปพบเจอเข้านะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นะที่มีลักษณะผิดเนื้อนะครับ นะ ส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลทางไลน์ของเราได้ก่อนเลยนะครับ ครับมาดูกันแบบชัดๆนะครับ นะ นี่คือเหรียญยี่สิบอ่าเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ นะครับที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ คือปีสี่สิบนะครับปีสี่สิบนะครับ ที่มีลักษณะ สีเงินนะครับที่มีลักษณะสีเงิน ทำไมต้องบอกว่ามีลักษณะสีเงินเพราะว่าปกติธรรมดาแล้วนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ นะ เป็นเนื้ออลูมิเนียมปอน สีทองเหลืองนะครับ นะแต่เหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับเหรียญที่ประกาศรับซื้อเป็นเนื้อโลหะอลูมิเนียมปอนสีเงินนะครับสีเงิน เราให้ราคานะครับตั้งแต่ห้าร้อยบาท ถึง สองพัน บาท ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ว่าผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะ นะครับ ราคาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับช่วงนี้นะครับเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปนะครับ เพราะว่าเราได้เดินออกสายนะครับเดินสายออกซื้อเหรียญนะครับนะฮะ ซื้อเหรียญตามต่างจังหวัดอยู่นะครับ นะพอมีเวลาเราก็หันกลับมาทำคลิปนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะได้สอบถามบางยังอยู่ไหมบางยังเปิดร้านซื้อเหรียญไหมนะครับตอบตรงนี้เลยนะครับว่ายังเปิดอยู่นะครับยังเปิดนะครับ นี่คือน้ำหนักของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะ น้ำหนักของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อต้องอยู่ใน เกณฑ์ที่เรากำหนดนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ผมถึงบอกว่าลักษณะเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ทุกชนิดราคาทุกปีพศทุกรัชกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างประเทศนะครับนะฮะ นะก็มีการผิดพลาดกัน นะได้เห็นกันแล้วนะครับผมเคยนำคลิปเหรียญต่างประเทศคือเหรียญ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที่มีลักษณะปั๊มซ้ำนะฮะ นะครับ มาให้ความรู้กันนะครับ ก็คงได้เห็นแล้วนะครับคงเข้าใจนะครับการผิดพลาด นะจากการผลิตนั้นเกิดขึ้นได้นะครับเกิดขึ้นได้ทุกชนิดเหรียญทุกชนิดราคาทุกชนิดราชการทุกชนิดประเทศนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ